บ่แม่นบ่ นวะก็จักสิยามใดเออนวะน่าจะเป็น กุมภาหรือมีนาเหรอจะมีอยู่งานหนึ่งยังยังอยู่งานหนึ่ง พอลอย พอลี่กินแตงโม น้องแกสระบุรีครับแมน ยี่สิบเก้าอำเภอนางรองครับ รันรัตและเอฟเป็น เอฟ ซี ระเบียบมาสิบแปดปีแล้วขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ เป็นซีส่งดาวให้ ไม่เป็นครับพ่ออ๋อไม่เป็นไรครับผมบุญกองสวัสดีพ่อสวัสดีครับเป็นจำตัวที่หนึ่งในใจทุกรุ่นขอบคุณครับ ผู้ใดจะมาต่อทางให้บัดนี่ ฉันดังรถมาเลยพอดีมาต่อทางให้บัด สระบุรีแจ้งไหมครับอันนี้พ่อบ่แน่ใจเด้อสระบุรีนี่เพราะว่า พ่อไปรับแถวนั้นมันบ่ค่อยได้แจ้ง เป็นหยังคือบ่ค่อยได้แจ้งคือเฮาบ่ฮู้จักว่ามันเป็นงานเจ้าภาพหรืออะไรเขาเจ้าแบบคือเขาเจ้า กฎหมาย เอ่อเขาเรียกว่าประเพณีเขาเจ้าทางนั้นเนาะ ประเพณีเขาเจ้าทางนั้นเขาเจ้าอาจสิบ่บ่ชินกับการคำว่าสอดแจ้งอะแหมพี่น้อง ตำรวจตำรวจกับแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันเด้ <laughs> คันทางอีสานเนาะเขาเจ้าฮู้จักแล้วคันบุญคันอิหยังจั่งซี้เขาเจ้าสิให้เวลาอยู่แล้ว ขอบคุณพี่น้องสี่ร้อยกว่าคนที่ยังอยู่กับพ่อนะครับ โดเลอสักมื้อนี้มื้อนี้เล่นอยู่ไสครับพ่อมื้อนี้เล่นอยู่พนมไพรครับเล่นอยู่บ้านท่าเสียว อ่า ตำบลแสนรัก อำเภอพนมไพรนะครับผมเล่นอยู่ในโรงเรียนเลยเด้อสวัสดีครับแม่ติ๋วแม่ติ๋วเอ้ยเสียตัวน้อยโพดเด้อ ที่แรกลูกเอาตัวนี้ไปใส่ ใส่แล้วว่า เอามาเปลี่ยนกับเสื้อพ่อใส่ประจำ ใส่อีกตัวหนึ่งมัน มันต้อง เอ็กซ์ แอล เสื้อกันหนาวมันต้อง เอ็กซ์ แอล สมรสสวัสดีพ่อสวัสดีครับ ดวงใจเดี๋ยวลูกๆไปถ่าเด้อค่ะมามา เป็นจันพ่อมาแล้วน้องเต้า ราคาไม่มาด้วยอ๋อน้องเต้ายังไม่มาน้องเต้ารอมาพร้อมแม่ครับพอมารถบัส ทองมามวลมวลแท้ๆจ้าขอบคุณครับ แอนกำลังรับชมสวัสดีนะครับ ปายอดิศรากำลังรับชมสวัสดีนะครับ อ่าปาร์ตี้ดาวเริ่มแล้ว มันหยุด อ่าควันรถเป็นคาร์บอนออกไซด์เวลานอนถ้าสูบลมเข้าไปมากๆมันอันตรายถูกต้องลูก ดอกแก้วพ่อเอหิวข้าวหรือยังคะ กะนิดนึงอยู่ครับนิดนึงอยู่ พี่แก้วจะมาส่งติ <laughs> แต่มาบ่มื้อแลง รุนรัต ด้านหลังรถประจำตำแหน่งอาจารย์ นักดนตรีแม่นครับคันนี้คือเป็นรถของนักดนตรีที่แรกสิเอารถทัวร์ให้เพิ่นน่ะรถแอร์เพิ่นบ่เอา เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นมักแบบแบบนี้แบบไปนอนคือเบาะรถทัวร์กับเบาะรถบัสนี่สิต่างกันรถบัสนี่มันสิเป็นคล้ายๆเบาะเบาะ เบาะเดียวกันเนาะ บ่ได้แยก คือนอนเหยียดขาก็สบายจั่งซี้นะแล้วก็อ่า คือเขาเจ้าก็รู้ว่ามันต้องได้แขวนผ้าห้อยผ้าคือแบบว่าเขาเจ้าบ่อยากยุ่งยากเขาเจ้าแบบอยากเป็นบ้านๆน่ะเขาเจ้าก็เลยขอขอเอารถคันนี้คือเก่าก็เลยก็เลยต้องได้ใช้สี่คัน ของเจ้าของอีกคันหนึ่งเป็นห้าพี่ท็อปมา มาบ่ครับพ่อมาครับท็อปมาอยู่ครับ ยายขี้จ่มสวัสดีพ่อมื้อนี้คือเล่นอยู่ มื้อนี้คือเล่นอยู่ร้อยเอ็ดคือกันแท้เอ้า พ่อท็อปธนาชัยก็ว่าเล่นอยู่สุวรรณภูมิอ๋ออยู่คนละโซนอยู่ดอก สุวรรณภูมิก็ฝากไปทางพู้น แมรี่วันที่สิบสามเล่นแจ้งบ่เจ้าภาพเขาเจ้าว่าจั่งใด สระบุรีเราเพิ่นงานเขาเจ้าได้แจ้งบ่บุ สุมิตรสวัสดีพ่อสวัสดีลูก อุทัยติดตาม ปีหน้าได้ไปงานบิ๊กเมาน์เทนอีกไหมครับพ่ออ่าปีหน้า อันนี้พ่อก็ยังบ่ทันได้มั่นใจเพราะว่า มันมื้อ มื้อเซตเวทีเราน่ะ มัน มันไปจริง ๆ แล้ว เขาเจ้าก็ถามมื้อไว้นั่นล่ะ ถามมื้อ เขาเจ้าบอกให้ล็อกมื้อไว้อะ แต่ทีนี้เราก็ยังบ่รู้ว่าเขาเจ้าเอามื้อใด เพราะบังเอิญพ่อเปียเลารับงานไอ้ รับงานวัดนาแคไว้ วัดนาแคไว้ ทีนี้มื้อปกติแล้วมื้อวัดนาแคมันเป็นมื้อต้องไปตั้งเวทีที่บิ๊กเมาน์เทน คือคันเพิ่นขยับให้เราอีกมื้อหนึ่งก็คือ เราก็คือ คือได้ไป แต่คันเจ้า เขาเจ้ายังยึดเอาเสาร์อาทิตย์อยู่จั่งซี้นะ เสาร์อาทิตย์อยู่ เราก็อาจจะได้เปลี่ยนคณะไป แต่ว่าเขาเจ้าหยับเอาเรา เราก็สิได้ไปอยู่ครับสำหรับบิ๊กเมาน์เทน แต่ว่าปีนี้บิ๊กเมาน์เทนก็ ก็ ก็ดีใจก็ภาคภูมิใจตรงที่ว่า อ่า คือ คืออันนี้คือเราเอาผู้จัดเนาะ เอาตาผู้จัด เอา เอา เอาคำเว้าของผู้จัด เอาความรู้สึกของผู้จัด เพราะว่าคือ คือเราไปในนามเวทีหมอลำ เวทีรำวง และที่นี่ก็อย่างฉากเขาเนี่ย มัน มัน มันสื่อออกวิ อ่า ถึงวิถีชาวอีสาน เป็น บ่งบอกว่าเป็นเวทีหมอลำ เป็นเวทีชาวอีสาน เป็นเวทีแบบ ยังไงอะ อนุรักษ์ประมาณนั้นน่ะ วันนี้ยิ่ง ยิ่งพวก อ่า พวกผู้จัดชาวต่างชาติเขาเจ้ามาเห็น เขาเจ้าก็เลยแบบมีความแบบว่าประทับใจ ประทับใจในฉาก ในรูปแบบการแสดงของเราจั่งซี้ เขาเจ้าจนว่า เออ จากมื้อแรกเขาเจ้าเบิ่งอยู่หน้าเวที อันนี้พูดถึงกลุ่ม กลุ่มผู้จัด อ่า เฟสติวัล ทั่วประเทศวันเถาะที่มามื้อนั้น ทั่วประเทศ คือหมายถึงว่าที่ ที่จัด ที่ ที่จัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆ อ่า ป๋าเต็ดก็เลยพา เพิ่นเลยบอกป๋าเต็ดว่าอยากเข้าไปสัมผัสข้างใน อยากเข้าไปเบิ่งเบื้องหลังว่ามัน มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าคือคอนเสิร์ตใหญ่ๆจริงอยู่ เพิ่นก็เคยเฮ็ดคอนเสิร์ตใหญ่ระดับโลกอิหยัง คือ คือเคยจัดเคยทำ ไมเคิลไมหยังเขาเจ้าก็จัด แต่เพิ่นบ่เคยเห็นคอนเสิร์ตใดที่ใช้บุคลากรเยอะนั่นแหมพี่น้อง บ่เคยเห็นเว เอ่อ คอนเสิร์ตใดที่ใช้บุคลากรเยอะ เขาเจ้าเลยมานั่งแบบว่า อะไรยังไง เขาเปลี่ยนกันยังไง เขาทำไมเขาเข้าออกเร็ว ประมาณเนี่ย เปลี่ยนชุดเร็ว แล้วเขาอยู่กันยังไง กินกันยังไง คนแบบเยอะๆ เป็นกองทัพประมาณเนี่ย เขาเจ้าก็เลยได้ให้ป๋าเต็ดเข้า เขาพาเข้าไปทัวร์หลังเวทีมื้อนั้น แล้วเขาเจ้าก็ภูมิใจแล้วก็พอใจแบบว่า เออ แบบว่าเห็น เห็น เห็นการอยู่แบบง่ายๆ แบบใช้ชีวิตแบบว่า เออ คือแบบ ไม่ต้องว่าอยู่แบบ คือคอนเสิร์ต พี่น้องนึกออกบ่ ถ้าคอนเสิร์ตแบบระดับศิลปินดังๆ ศิลปินดังเราต้องมีห้องแอร์ ห้องแอร์ ห้องแอร์เคลื่อนที่นั่นก็คือเป็นเต็นท์เป็นหยัง แล้วก็มีต้องดูแล วี ไอ พี เขาอย่างดีนั่นแหม แต่ของเราอยู่แบบ แบบง่ายๆ แบบง่ายๆ เขาเจ้าเห็นแล้วเขาเจ้าก็เลยประทับใจนะว่า เออ เขา เขาดูแลกันแบบง่ายๆแบบว่าเออแต่เขาก็คือรู้หน้าที่ตัวเองน่ะแหมพี่น้อง เออบ่ต้องบ่บ่ต้องว่าเออให้อิหยังมาวุ่นวายก็คือเขาจัดการดูแลของเขาเองน่ะแหมพี่น้อง ก็ดีใจเห็นป๋าเต็ดเลาไปนั่งเฝ้าอยู่สองมื้อเฝ้าเวทีเราอะแหม เฝ้าเวทีเราอยู่สองมื้อ มื้อแรกก็เฝ้ามื้อสองก็เฝ้าก็เออเราก็เลยมีความภาคภูมิใจเออ แล้วเพิ่นก็มักแบบโดยที่ว่า ที่แรกเราก็อืมฉากผู้ใดก็ว่าบ่เลิศบ่หรูแต่มันบัด ตรงกับคอนเซปต์ที่เวทีเราเขาจะเป็นเรียกว่าเวทีรำวง เวทีคือสมัยก่อนมันบ่แม่นหมอลำเนาะมันเป็นมันเป็นคล้ายๆเวทีรำวงเวทีโจ๊ะๆเวทีสนุกๆประมาณเนี่ย เอ่ออินดี้อีสานลูกทุ่งขึ้นนี่ประมาณนั้นน่ะ บัดนี้ปีอ่าหลังจากปีนั้นได้เอาหมอลำเราขึ้นมามันมันก็เลยบ่สามันก็เลยบ่เปลี่ยนเพราะว่า มันเป็นการดำเนินงานมาแล้วตั้งแต่ของเรามัน ตั้งแต่ปีใดล่ะจนมาฮอดของเราเป็นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ ที่เราได้ขึ้นสามปีเป็นปีที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่เพิ่นเฮ็ดมาเฮ็ดมาสิบเอ็ดปี ก็ใช้ไปเป็นเวทีรำวงบัดนี้มันก็เลยต้องใช้คำว่าเวทีรำวงคันเราสิมาเปลี่ยนแปลงเป็นเวทีหมอลำ คนก็ย้านมันแบบว่า จั่งล่ะมันเป็นการไปเปลี่ยนรูปแบบก็เลยว่าอ่าโอเค เอาก็เป็นเวทีรำวงนั่นแหละแต่มันเป็นรูปแบบเวทีเป็นรูปแบบว่าหมอลำมาจอยประมาณเนี้ย บ่หนาวปานใดครับพออยู่ได้อยู่คันบ่ลมแรง ครับฉะนั้นก็ทุกอย่างเนี่ยพี่น้องก็อยู่กับพี่กับน้องล่ะคันพี่น้องว่าเออคันนี่แหละก็จั่งยามเขาเจ้า มีการลงเพจลงหยังของเพิ่นก็อยากให้พี่น้องเข้าไปกดไลก์กดแชร์แล้วก็รายงานตัวว่าเออเป็น เอฟ ซี มาจากไส เสนอเพิ่นว่าเออปีหน้าปีฮื้อปีใดๆก็อยากให้เอาระเบียบวาทะศิลป์มาอีกเด้อก็จั่งซี้ล่ะเขาเจ้าก็สิได้อ่าเฮ็ดตามที่พี่น้อง สิบสี่สนุกมากขอบคุณครับมณี ปีหน้าได้ไปอีกไหมครับ Big Mountain อันนี้ก็รอรอเขาประชุมก่อนว่าเขาจะขยับวันไหม ไป โต้งธนภัทรอยากไปให้ระเบียบไปพ่อก็อยากไปคือกันเพราะว่าคือไปแล้วมันคือมันหนึ่งเรามีความสุขแล้วก็เด็กเด็กได้ปลดปล่อยคือวันนั้นเราจะเป็นวันวันที่เราปล่อย ปล่อยเด็กให้แบบมีความสุขสามารถ กินได้ดื่มได้ ออกไปข้างนอกได้แต่ต้องกลับมาทำงานให้ได้ประมาณเนี่ย คือมันเป็นวันที่เราเปิดให้เด็กแบบรีแลกซ์แล้วใช้ชีวิตที่แบบว่า มันงานระดับโลกเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อเขาอยากย่างไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แล้วบางเทื่อเอ่อเขาอยากดื่มอยากปาร์ตี้ โดยเฉพาะคือเราอยากไปตั้งเวทีเราอยากไปตั้งเวทีสองมื้อเอ้ารถคันนั้นคือไปติดอยู่หั่นล่ะบัดเนี่ย <laughs> แล่นไปจั่งใด ลมดินทรายติลาด คันนั้นลมดินทรายติ สิฮอดหน้าฮ้านแล้วมาเด้อบ่ได้อยู่ใกล้มื้อแลงมาครับ ผมกาฬสินธุ์ครับ เอ้ามื้อพ่อไปเล่นอยู่บ้านหยังอะได้ไปบ่บ้านหลุบบ่แถวปอตอทอแหม บิ๊กแอร์รถบัสเย็นดีพ่อดีมากลูกแล้วก็นิ่มพร้อม มาลองนั่งจักมือเด้อบิ๊กเด้อมานั่งมาเด็กหน่อยเบิ่งจักมือสวัสดีลูกวายคนหล่อของลูกดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณมากลูกอ่ามิ่งพรกำลังรับชมสวัสดีครับบิ๊กบิ๊กกำลังรับชมสุพีชสวัสดีคุณพ่อสวัสดีลูกได้เข้าเวรไหมวันนี้หรือลงแล้วหรือมีเวรตลอด <laughs> สักกรินพ่อรถลำโพงถ้าเป็นสิบล้อจะสวยมากแม่นอยู่ที่แรกก็ย้อนว่าเฮาคิดว่าสิประหยัดงบเนาะบัดนี้ก็มามาเสียดายนำก้นอยู่โอ้ยออกสิบล้อแล้วก็แล้วเพราะว่าคือมันใส่หยังบ่ได้เลยแหมสิเอาหยังฝากไปทั้งรถไอ้เครื่องเอ่อเสียงก็บ่ได้เพราะน้ำหนักมันสิเกินก็ได้แต่ลำโพงกับ power จังว่าพอเห็นแล้วแล้วจังมาเสียดายนำก้นโอ้ยน่าสิเป็นสิบล้อเนาะจังว่าสิบล้อสิงามคือลูกว่านั่นล่ะอารีรัตน์สวัสดีพ่อสวัสดีครับสุริยันกำลังรับชมสวัสดีครับสมใจกำลังรับชมสวัสดีครับวาสนามืออื่นได้มาพลทองพ่อไปครับมืออื่นไปครับบ้านอุ้มเมาอย่าลืมบอกกันไปหลายๆเด้อไปกำลังใจผู้จัดไปกำลังใจพ่อครับลูกๆน้ำพ่อนั่งเบาะเบอร์อย่างเนาะ <laughs> ก็สิเบอร์หน้าก็สิบ่แม่นหนึ่งสองบ่เหรอมันเป็นเบาะคู่หลังโซเฟอร์ขั้นสามมาอะไรพ่อกุดจับมาตอนไหนกุดจับมีอยู่บ่เหรอพ่อกับพ่อในเบิ่งคิวอยู่แต่ว่ากุดจับนี่แต่เก่าก็ได้ไปอยู่เด้กันตพลผมบ่ได้ไปครับบ่ได้อยู่บ้านนี่คือบ่ได้ไปกำลังใจพ่อครูเอกกี้ยี่สิบแปดกาฬสินธุ์อีกไม่ไกลจากที่เดิมอ๋อสิบล้อจะได้ไม่หนักท้ายแม่นอยู่ลูกเพราะว่ารถมันหนักท้ายแล้วก็มันใส่ของก็บ่ได้หลายบัดนี้คุณยาโนทางอุดรเหงาแล้วเด้อพ่ออ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไพบูลย์งานมืออ่าแลงเก็บบัตรบ่ครับมื้อแลงนี่บ่เก็บครับมื้อแลงเพราะว่าเป็นงานเจ้าภาพเพิ่นอ่าสำเร็จธุรกิจการงานเขาเจ้ามาสร้างบ้านหลังบักงามอยู่หน้าโรงเรียนนี่ล่ะเขาเจ้าจักสิขึ้นบ้านใหม่รึสิงานแต่งก็บ่รู้จักมื้อนี้ยังช่วยสวัสดีพ่อสวัสดีครับ เรือเชฟมากทมวันไหนครับกทมเพราะว่ามันมีอยู่เอ่อเดี๋ยวเด้อพอมันก็มีวัดโกกกากเนาะแล้วก็วัดโกกกากของกุมภานี่กุมภานี่วันที่เก้าบ่เหรอ กุมภามกรานี่บ่มีแล้วล่ะมกรานี่ มกรากุมภา ก็สิเออกุมวันที่หกวัดบางปิ้งวันที่หกกุมภาวัดบางปิ้ง หกกุมภาวัดบางปิ้งวันที่เจ็ดบ่แม่น บ่แม่นไปปีละเทื่อติ นั่นที่แถวปราจีน แต่มกรามกรานี่ มกรานี่มกรานี่ มกรานี้ไม่มีเลยมกรากรุงเทพไม่มีเลย โอ้มีแต่สมุทรสาครบ่ วัดโกกกากวันที่สิบสี่วัดโกกกากสมุทรสาครมกราเด้นี่ อ้าว มกรา ใช่ล่ะ กุมภากุมภา บางปิ้ง แล้วก็สิมีมีนา มีนาก็สิสนามนวนครคือเก่าวันที่เก้าพู้นล่ะ มีนาก็ได้ แล้วก็เมษาติ เมษาหลายอยู่เมษา เมษานี่หลายอยู่แต่ว่าไวๆนี่บ่มี ขอบคุณพี่น้องสี่ร้อยกว่าคนนะครับที่ยังอยู่ อ่า แลกเปลี่ยนความคิดเห็นสอบคำถามพูดคุยกันแบบพี่แบบน้องเด้อพี่น้องเด้ออุดรอำเภอเมืองจะมีไหมคะ อุดรอุดร อุดรเอ้ยคือบ่ค่อยเห็นปีนี้เพราะว่า งานมันเข้าเร็วแหมพี่น้องงานเข้าเร็วมันเลยเฮ็ดให้แบบว่า งานเจ้าภาพมาเฮาก็สิมีแต่กุมภาวา ส่วนมากจะกุมภาวา นี่จั่งจั่งของอ่ามกรานี่ มกรานี่หนึ่งขอนแก่น หนึ่งขอนแก่นสองชัยภูมิสามร้อยเอ็ดอาจสามารถ สี่ โพนข่า ศรีสะเกษห้าโชคชัยโคราชหกน้ำพองขอนแก่น เจ็ดบรบือสารคามแปดภูเรือ เก้าพิษณุโลกเซ็นทรัลพิษณุโลกสิบเซ็นทรัลเชียงใหม่สิบเอ็ดเซ็นทรัลเชียงราย สิบสองเดินทางกลับมาสิบสี่อยู่หนองแคสระบุรีสิบห้าอยู่สมุทรสาครวัดโกกกาก สิบสี่วัดโกกกาก สิบห้าระยองอำเภอแกลงโอ้ยรถติดอีกแล้วรถฟรี มันเป็นดินทราย เลยได้เสียเวลานำมันรถฟรีนี่เดี๋ยวบาดนี่ เอาใส่แล้วว่างั้น สิบสี่โกกากสิบห้าอำเภอแกลงระยอง สิบหกบ้านเก่าพันทองชลบุรีสิบเจ็ดโคราชปักธงชัย สิบแปดกบินปราจีน สิบเก้าบ้านไม้ชัยพจน์บุรีรัมย์ยี่สิบ อำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบเอ็ดอำเภอกุดล่างจังหวัดสารคาม ยี่สิบสองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ยี่สิบสาม อำเภอเมืองจังหวัดเลยยี่สิบสี่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ยี่สิบห้าอำเภอเมืองจังหวัดเลย ยี่สิบหกอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบเจ็ด อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิวันที่ยี่สิบแปด อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ยี่สิบเก้าท่าบ่อหนองคาย โอ้ท่าบ่อได้ไปแล้วบ่ได้ไปหลายปีแล้ว สามสิบอำเภอเมืองขอนแก่น สามสิบเอ็ดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับอันนี้มกรา โอ้ถ้าว่าวัดน้ำมงนี่บ่ได้ไปโดนแล้ว ปีนี้ได้ไป